สวัสดีครับ วันนี้ Kia Carnival นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ พร้อมระบบไฟ เจ็ด pin นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้หัวบอลนะครับ จะเป็นขนาด ห้าสิบ มิลนะครับ ขนาดมาตรฐานนะครับ ใส่เทรลเลอร์ลากได้นะครับ ใส่ rack จักรยานได้นะครับ หัวบอลสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ มีเกลียวตรงนี้นะครับ ดึงสลักออกนะครับ สามารถถอดหัวบอลเก็บไปได้นะครับ ตัวชุดงานไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบไฟ เจ็ด pin นะครับ มีไฟหรี่ ไฟเบรก ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตัวชุดลากนะครับ จะซ่อนอยู่ด้านในตัวรถแบบนี้เลยนะครับ นี้เลยนะครับ ยื่นออกมาแค่ตัวรถเพียงเล็กน้อย แค่ส่วนที่ใช้งานเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดเป็นงานตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการดัดแปลง ไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ โอเคครับ คุณลูกค้า หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description หรือคำอธิบายด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ